รัฐบาลไทย นาทีนี้อาจารย์น๊อตตี้หนึ่งเดียวเท่านั้นครับ วันนี้บนล่างอีกแล้ว และยังไม่พอเม็ดเดียว เพิ่งจะเม็ดเดียวแตกเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ย แตกอีกแล้ว พี่น้องแตกแล้วครับลูกศิษย์วันนี้เนี่ย คนมาเบิกเนตรกับอาจารย์เนี่ยเยอะมาก ล้นสำนักเลย อาจารย์โพสต์อยู่ วันนี้คนมาเบิกเนตร คนที่เบิกเนตรไป วันนี้มั่นใจเลยว่ารวย เพราะว่าอาจารย์สหัสเนตโตนะมัสวีมาจิให้ รวยทุกคนครับนะพรุ่งนี้ใครจะมาหาอาจารย์มาช่วงบ่ายนะครับ อยู่ที่สำนักทุกวันเบิกฟรี วันนี้เกือบแตก3ตัวเลขที่ออกครับ เดี๋ยวเราไปดูใครอยากเข้าห้อง VIP มาบูชาวัตถุมงคลกับอาจารย์พิมพ์คำว่าสนใจแอดไลน์มาบูชาวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นชุดตะกรุดท้าวเวส499 บาทกำไลรุ่นแรก599หรือเป็นเสื้อปู่349นะมาบูชากับอาจารย์หรือเป็นจี้ปู่องค์ดำที่คนฮิตมากตอนนี้100 องค์สุดท้ายแล้วจี้ปู่องค์ดำนะครับ อันนี้บูชา399 บาท หรือว่าธูปปู่ชุดละ199ก็มาบูชา พิมพ์คำว่าสนใจไลน์เด้งแอดไลน์มาครับธูปปู่ชุด199นะธูปปู่ก็มาบูชาได้199ได้เข้าห้อง VIP น้ำปลาร้า5ลัง 1,700 ครับจัดไปใครจะเอาน้ำปลาร้า5ลัง 1,700 ลังหนึ่ง470 3ขวด180ได้เข้าห้อง VIP หมดอ่ะพิมพ์คำว่าสนใจแอดไลน์มาเลยนะแต่เงินเพราะว่าช่วงนี้ปัง <laughs> เป็นแต่เต้เนาะบักอาจารย์น็อตนี่ <laughs> ขี้โม่ครับว่าบักน็อต <laughs> ทั้งโม่อีหลีแหละบักห้าน็อต <laughs> ให้โม่แน่เด้อลูกศิษย์เอ้ยล่างสุดยอดนะ อาจารย์ตุยสนุกคุยแล้วครับ คุยสนุก ขอบคุณครับนะครับ ก็ของจริงค่ะ อาจารย์ปังมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ใครอยากจะไปหาอาจารย์น็อตได้ตลอดค่ะ เพราะตามหมอน็อตทุกวันเป็นไงพี่ดอกไม้แจกันเนี่ย พี่คนที่ชื่อดอกไม้กับแจกันนี่ทุกคนดู แกนี่อยู่กาฬสินธุ์กับอาจารย์เนี่ยแต่แกไปทำงานอยู่ระยอง เนี่ยเชื่อไหมแกหมดงวดรถเพราะอาจารย์นะเนี่ยอาจารย์ไม่ได้โม้หรอกลองถามแกดูนะตั้งแต่เมษาปีที่แล้ว405แล้วช่วงที่ถูกติดๆเนี่ยแกหมดงวดรถแล้วแกได้เงินหลายแสนเลยเนี่ยเพราะแกถึงถูกไม่ถูกเข้าไม่เข้าแกก็เล่นกับอาจารย์รู้ไหมการที่แกตามอาจารย์ทุกวันนี่แกหมดงวดรถครับจากรถที่จะโดนยึดนี่แกหมดงวดรถเนี่ยพี่ดอกไม้แจกันนี่ลองทักไปถามแกดูนะถ้าไม่เชื่อนะสีไปหาได้จ้าแบบอะไรมันได้เลยพี่ลำดวนนะสงกรานต์ถ้าจะมาหาอาจารย์ก็10 ถึง 18 เมษายนนี่มาส่งน้ำอาจารย์ได้นะให้มาส่งน้ำอาจารย์ได้ส่งน้ำปู่ได้นะครับมาเจอกันใครอยากให้เบิกเนตรเคาะหัวให้กับมานะรวยๆวันนี้บนล่างได้ทุนสะสมไว้ไทยขอบคุณอาจารย์สวัสดีแม่ปิ่นครับ FC พระราม2ได้รับท้าวเวสแบบตั้งแล้วค่ะเป็นไงปู่ไปให้โชคด้วยแม่ได้รับปุ๊บรวยเลยแม่ปิ่นนี่มีวัตถุมงคลผมทุกอย่างนั่นแหละ <laughs> ไม่รู้จะออกรุ่นไหนแล้วแม่ปิ่นเหลือล็อกเก็ตกำลังทำเดี๋ยวจองไว้ให้แม่ปิ่นก่อนเลยรู้อยู่แล้วว่าแม่เหมาอยู่แล้ว เหลือแต่ดีสอดอันสอยยุข้อให้เราใช่ค่ะเอาน็อตตามว่านี่ เนี่ยพี่ดอกไม้ใจกันจะได้วันบูชาตะกรุดท้าวเวส บูชาปู่เวทกับตะกรุดปังๆศรัทธาทำยังไงก็ถูกอะเนี่ยพี่สายฟ้าบอกแกบูชาไปทำยังไงแกก็ถูกนะแกหลับตาซื้อก็ถูกช่วงนี้ก็มีเข้ามีหลุดแหละแต่ว่าแกถูกนะครับ ขอบคุณอาจารย์ได้74 20ตามแค่ตัวเดียวงบน้อยเป็นไงบางคนวันนี้หลับตาซื้อตัวเดียวก็ถูก ใช่ไหม ขอบคุณมากครับพี่ <laughs> ยินดีครับยินดีครับผมว่างๆมาไหว้ปู่กันได้นะครับที่กาฬสินธุ์นะอำเภอนามนตำหนักปู่ใหญ่ออน็อตนะครับช่วงนี้อาจารย์ปู่กลับมาแล้วอย่างที่บอกอะปู่กลับมาแล้วก็เข้าทุกวันเพราะปู่กลับมาแล้วนะ นะปู่กลับมาแล้วเลขก็จะเข้าตลอดครับ เนี่ยคืออาจารย์เข้าไปบนปู่ลูกศิษย์ก็อยู่นะเฮ้ยโอ้โหลูกศิษย์ศรีเกต ถึงไหนแล้วลูกศิษย์ศรีเกตอาจารย์อยากกลับเข้าบ้านเข้าบ้านอะไรครับผมไม่มีบ้านขายหวยพี่โดนเพจปลอมหลอกแล้ว ฟ้า แม่นจริงๆค่ะสาธุขอบคุณอาจารย์น๊อตตี้ รัฐบาลไทยชอบ609นะครับฝากไปนี่เอาแล้วกันอ่ะใครจะบูชาวัตถุมงคลพิมพ์ว่าสนใจและแอดมาบูชาเลยนะ เนาะใครจะมาหาอาจารย์ก็มาได้ที่บ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับปู่เวทนี่บูชา499บาทนะจี้ปู่องค์ดำ399นะครับกำไรรุ่นแรกนี่599นะ เสื้อปู่349ใครอยากได้เสื้อก็บอกเสื้อนะเสื้อปู่นี่ก็ไว้ใส่ลุ้นหวยนะครับ นะข้างหลังเป็นยันเลยนะปลุกเสกเรียบร้อยหมดแล้วเสื้อก็เป็นวัตถุมงคลตัวหนึ่งนะ อ๋อเก่งมากๆขอบคุณนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าสนใจในไลน์นี้แล้วก็แอดไลน์มาหรือตรงติดต่อเราก็ได้อ่ะโอ้ยจะอาจารย์ขออนุญาตพักก่อน เนาะ ไปแล้วไว้เจอกันนะทุกคน อะไรนี่ซื้อตามพุธศุกร์ตายทั้งสองครั้งหวยลาว เอาพี่อันนั้นมันอยู่ที่ดวงของพี่ นะมันอยู่ที่ดวงของพี่ แล้ววันที่มันเข้าพี่ทำไมไม่ซื้อพี่ฝากให้ไปเป็นการบ้านไปคิด เนี่ย พี่ก็มาพูดเอาซื้อวันนี้ตายวันนี้ตายแล้ววันที่มันเข้าทำไมไม่ซื้อล่ะนี่อันเนี้ยเมื่อนี้มันเข้าอ่ะใช่ไหมมันอยู่ที่ดวงของพี่ เราไม่ดีเราไม่โทษปี่โทษกลองเราโทษดวงตัวเอง อ้าวลาวเนี่ย มันเข้ามันก็เข้าเม็ดเดียว34แล้ววันจันทร์มาเข้า70อีกเนี่ยมันก็เข้าเม็ดเดียว2งวดติด แต่พี่ทำไมไม่ได้ซื้อล่ะเพราะพี่ไม่มีดวงแล้วนอยล่ะนอยก็มาเข้าติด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 อีกพี่ทำไมไม่ซื้อล่ะพี่ไม่มีดวงฉะนั้นพี่โทษตัวเองเลยนะพี่โทษตัวเอง เพราะว่าไม่ใช่ไม่เข้าเลขมันเข้าอยู่ตลอด พี่โทษตัวเองพี่ไม่มีดวง หนึ่ง ศรัทธาต้องมาก่อนสอง คำพูดเวลาพูดพูดให้เป็น กับปู่ปู่ไม่ให้คนที่ไม่ได้เชื่อปู่ ปู่ให้แค่คนที่ปู่คิดว่าไอ้นี่มันรักเรามันศรัทธาเราอะนะ เหมือนอาจารย์นี่วันนี้ก็เข้าไปขอไปบนเองแก้เองครับนักเลงพอบนเองแก้เองนะก็เชื่อก็เมื่อวานก็ไปบนแต่เมื่อวานไม่ถูก ก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็ไปบนใหม่ไปขอใหม่ ใช่ไหมจะไปยากอะไรผมอ่ะเมื่อวานผมก็ไปบนผมก็ไม่ถูกเพราะเมื่อวานไม่เข้าวันนี้ก็ไปบนใหม่วันนี้ก็ถูก ก็แค่นั้นบางคนนี่ปุ๊บพอไม่ถูกแล้วกูไม่ซื้อหรอก เนี่ยเป็นไงล่ะไปนี่ปู่ทำไม่เห็นก็เพราะพี่ไม่ซื้อด้วยก็เลยเข้าแปลว่าพี่ไม่มีดวง พี่มาขัดเพื่อนอีก ฉะนั้นไปแก้ นิสัยศรัทธาตัวเองก่อนไปแก้ให้ถูกไม่ใช่ว่าหวยหลุดปุ๊บกูบ่นเลยกูด่าเลย กูไม่เห็นว่าเข้าเลยแล้วมาพูดอะไรว่าเข้า แต่ไม่เคยโทษตัวเองโทษแต่คนอื่นโทษแต่คนให้ถ้าเก่งจริงเราไปคิดเองนะ อาจารย์ฝากไว้เป็นการบ้านนะครับลาวน้อยเพิ่งจะมาตายเมื่อวานวันเดียวเองค่ะวันนี้ก็คืนทุนให้แล้วทั้งต้นนั่นดอกถูกต้องพี่สายฟ้าอน๊อตเข้าบ่อยมากพี่แบงค์เขาบอก ปู่ ขอปู่ว่าวันนี้ถ้าเข้าตรงๆจะปล่อยปลาค่ะแม่นอยู่ค่ะอยู่ที่ดวงจริงค่ะขึ้นอยู่ดวง ไม่มีใครขายให้เข้าทุกวันหรอก ถ้าเข้าทุกวันไม่ต้องทำงานแล้วไม่ต้องซื้อหวยถูกต้องนะครับอาจารย์เนี่ยพี่คนนี้บอก <coughs> ลาวน้อยเพิ่งจะตายเมื่อวานไม่เข้าวันเดียวก็ได้ทุนแล้วใช่พี่ พี่เขาบอกว่าตามไม่ถูกก็เพิ่งตายเมื่อวานวันเดียวแล้ววันนี้ทำไมไม่ซื้อ ก็เพราะไม่มีดวง แต่ จะโทษแต่คนให้แต่ไม่เคยโทษตัวเองเลย ถ้าคิดว่าผมเนี่ยมันไม่ดีมันไม่แม่นอย่าตาม อย่าตาม ไปตามคนอื่นหรือว่า ไปคิดเอาเองเพราะปู่ให้แค่คนที่ศรัทธามาก่อนไม่ใช่ว่าลองของนะ ทุกคนอาจารย์ฝากไว้ให้คิด นะครับ พูดเนี่ยบอกแนะนำนะให้ฟังครั้งหน้าจะได้เอาไปปรับปรุงตัว นะ ไม่ใช่ว่าบ่นแต่มันนี่แหละนะคิดเอานะครับถ้าผมเป็นปู่ผมก็ไม่ให้นะมาพูดให้ผมใช่ไหมใครมาพูดให้เราใครจะไปอยากช่วยล่ะใช่ไหมเราก็ช่วยแค่คนที่แบบเขารักเขาศรัทธาเราก็แค่นั้นนะ โอเคขอบคุณทุกคนอาจารย์ขอลาทุกคนไปก่อนขอให้เฮงขอให้รวยใครอยากเข้าห้อง VIP พิมพ์สนใจไปเลยอาจารย์ขออนุญาตพักผ่อนก่อนเหนื่อยครับอยู่ที่ดวงนะครับทุกอย่างแล้วก็อยู่ที่ความศรัทธาแล้วก็ต้องตามทุกวันถ้าไม่ตามทุกวันแล้วมาบ่นก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าคุณไม่มีดวงเอง ไป สอนขอขมากรรมไปก็ไม่เคยวัตถุมงคลกับอาจารย์ก็ไม่เคยปู่ก็ไม่เคยมาไหว้สองไม่เข้าปุ๊บบ่นอีกไม่ถูกหรอก ผมเป็นปู่ผมก็ไม่ให้โอเคขอบคุณทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย